สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและลูกเพจที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะใครที่เป็นสายมูเตลูห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะเพราะวันนี้นะคะครูปุ้ยจะพาทุกคนนะคะมาสักการะพระพิฆเนศที่อุทยานพระพิฆเนศคลองเขื่อนอยู่ริมแม่น้ำบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สายมูทั้งหลายมาขอพรขอความสำเร็จขอโชคลาภเงินทองอยู่เสมอนะคะ องค์พระพิฆเนศองค์นี้เป็นปางยืนเนื้อสำริดขนาดมหึมาเลยนะคุณผู้ชมสูงรวมฐานถึง สามสิบเก้า เมตรได้รับการยกย่องว่าเป็นพระพิฆเนศองค์ยืนที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วยเลยนะคะส่วนการเดินทางนะคะเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวจากกรุงเทพถึงอุทยานพระพิฆเนศใช้เวลาโดยประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะที่อุทยานพระพิฆเนศนี้มีลานจอดรถกว้างขวางมากๆสะดวกสบายเมื่อถึงอุทยานแล้วจะมีรถรับส่งบริการจากจุดลานรถจอดไปตรงจุดทางเข้าอุทยานด้วยนะคะคุณผู้ชมเมื่อถึงทางเข้าอุทยานให้ทุกๆคนนะคะแวะซื้อชุดสักการะองค์พระพิฆเนศกันเสียก่อนนะคะโดยทางอุทยานเนี่ยมีบริการณบริเวณทางเข้าอุทยานชุดสักการะที่ได้มาก็จะมีพวงมาลัยดาวเรืองน้ำมันเติมตะเกียงธูปเทียนแล้วก็เทียนดอกบัวด้วยนะคะส่วนวันเวลาที่เราจะมาสักการะบูชาองค์พระพิฆเนศนะคะก็เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเวลา เก้าโมงถึง ห้าโมงครึ่งวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เวลา เก้าโมงถึง หกโมงเย็นเลยนะคะนอกจากนี้นะคะอุทยานพระพิฆเนศองค์ยืนยังมีการจัดงานพิธีพราหมณ์ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ทั้งหมดสามรอบด้วยกันนะคะได้แก่รอบเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา สิบสี่นาฬิกาและ สิบหกนาฬิกาให้กับผู้ที่สนใจได้เข้าร่วมอีกด้วยนะคะส่วนเคล็ดลับในการขอพรนะคะให้เราขอได้เพียงหนึ่งเรื่องเท่านั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นขอเรื่องของโชคลาภการงานการเงินนะคะหรือจะเป็นความรักนะคะให้มีคนเมตตาเอ็นดูนะคะก็สามารถขอได้เพียงหนึ่งเรื่องเท่านั้นนะคะให้เราตั้งจิตใจให้สงบนะคะแล้วก็นึกถึงนะคะสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราปรารถนานะคะโดยจะมีคาถาบูชาองค์พระพิฆเนศนะคะท่องนะโมสามจบนะคะแล้วก็พูดต่อว่าโอมศรีคเนสายะนะมหานะคะแล้วก็ขอในสิ่งที่เราปรารถนาได้เลยนะคะเสร็จแล้วให้เอ่ยวาจาอีกสามครั้งว่าโอมสารติโอมสารติโอมสารติสามครั้งด้วยกันนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าถ้าใครขอพรที่อื่นไม่สำเร็จนะคะขอเชิญมาที่นี่เลยนะคะพระพิฆเนศองค์ยืนนะคะซึ่งเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะคะพระพิฆเนศในพระหัตถ์ทั้งสี่นะคะจะถือดอกบัวมะม่วงกล้วยและขนุนและที่พระบาทของพระพิฆเนศจะมีหนูกอดลูกขนุนอยู่นะคะซึ่งมีความหมายว่าความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินทั้งพืชพันธุ์ธัญญาหารพืชผลไม้เหล่านี้นะคะล้วนเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดฉะเชิงเทราองค์พระพิฆเนศปางยืนเท้าข้างหนึ่งจะก้าวไปข้างหน้าแสดงถึงความเจริญก้าวหน้าของประเทศนะคะและผู้ที่มาสักการะบูชาพระพิฆเนศให้ก้าวสู่ความสำเร็จตามที่ขอพร รูปปั้นหนูนะคะ ตามความเชื่อหนูจะเป็นบริวารคอยส่งสารให้กับพระพิฆเนศเราขอพรหรือขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใด ก็จะกระซิบที่ข้างๆหูของหนู และหนูเนี่ยก็จะนำข้อความนั้นนะคะ ไปส่งต่อที่พระพิฆเนศนะคะ ซึ่งเทวสถานอุทยานพระพิฆเนศคลองเขื่อนปางยืนนะคะ จะตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำบางปะกงนะคะ มีพระพิฆเนศปางยืน เด่นสง่างามมากนะคะ ให้ผู้คนเข้ามาไหว้สักการะขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะคะ ในบริเวณเทวสถานอุทยานนะมีต้นไม้ให้ความร่มรื่น ลมพัดเย็นสบายนะคะ แต่องค์พระพิฆเนศจะอยู่กลางแจ้ง การถวายเครื่องสักการะบูชานะคะ ก็จะเป็นผลไม้ เช่น กล้วยน้ำว้า กล้วยหอม อ้อย มะพร้าว มะม่วงสับปะรดเป็นต้นนะคะ ส่วนขนมหวานก็จะเป็นขนมลาดู หรือขนมโมทกะ ขนมถ้วยฟู ทองหยิบ ทองหยอด นมสดเป็นต้นนะคะ ดอกไม้ก็จะเป็นดอกไม้สีสด เช่นดาวเรือง เบญจมาศ ชบา ใช้ธูปเก้าดอก ซึ่งในเทวสถานอุทยานพระพิฆเนศมีจัดไว้อยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องซื้อมาจากข้างนอกเลยนะคะคุณผู้ชม ใครที่อยากสมหวังสมปรารถนาในเรื่องการงาน การเงิน การเรียนธุรกิจค้าขาย หรือความรักสุขภาพร่างกายก็เดินทางมาสักการะขอพรกันได้เลยนะคะ ที่อุทยานพระพิฆเนศองค์ยืน อำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะครูปุ้ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เราจะไปดูกันว่าเราจะไปสถานที่ไหนนะคะ หรือว่าจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหน ต้องติดตามกันเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः। गणपति बप्पा मोरया।
ॐ गं गणपतये नमो नमः। श्रीसिद्धिविनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः।
ॐ गं गणपतये नमो नमः। श्रीसिद्धिविनायक।